เอาบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านสวนอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่า บ้านนี้อุ๋งอิ๋งเป็นคนสร้างกับเชฟแซมเด้อจ้า ปลูกบ้านบนเนื้อที่ 2 ไร่ โดยอุ๋งอิ๋งซื้อจากน้าปุ้มจ้า เป็นน้าของอุ๋งอิ๋งเอง เป็นน้องของแม่เขียวจ้า แรงจูงใจในการสร้างบ้านแล้วก็ซื้อที่ ก็เพราะว่าแม่เขียวเด้อจ้า อยากให้แม่เขียวได้มาเฮ็ดการเกษตร มาอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ท่งอยู่ท่า ได้รับอากาศสดชื่นจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยปรึกษากันกับเชฟแซมว่า เฮาซื้อที่ 2 ไร่แล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับที่นี้ ก็เลยตกลงปลงใจกัน แรงบันดาลใจก็เกิดจากแม่เขียวนี่ล่ะจ้า สิได้มีหม่องอยู่หม่องเซาให้คุณแม่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นมาแม่เขียวก็มาอยู่บ้านหลังนี้ล่ะจ้า ลาวบ่อยู่บ่เซาดอกพี่น้อง ปลูกหยังวะติ ปลูกแตงกวาค่ะที่เห็นนั่นจ้า ปลูกทุกอย่างที่อยู่บ้านสวนของอุ๋งอิ๋งนะคะ ขุดสระขึ้นมาแล้วก็ปล่อยปลาพี่น้อง ปลูกทุกอย่างทุกแนว อันนี้ก็แม่นเชฟแซมดอกจ้า ลาวได้ใบบักกูด ต้นบักกูดนั่นล่ะจ้า เอาไปจากเมืองระยองไปปลูกจ้า ปลูกไว้ข้างริมสระนั่นละ บาดนี้แม่เขียวลาวก็บอกว่า มาเบิ่งแหน่ล่ะ ต้นอิหยังบุ มีแต่เพลี้ยว่าซั่นว่า ลาวอยากให้มาเบิ่งปลีกล้วยจ้าพี่น้อง ปลีกล้วยใหญ่ๆ ใกล้สิสุดแล้วล่ะ ป๋าคมก็บอกว่า เฮ็ดคอนเทนต์ให้ป๋าแหน่ ป๋าอยากเฮ็ดคอนเทนต์ว่าซั่น เห็นผู้เฒ่ามีความสุขยิ้มได้ อุ๋งอิ๋งกับเชฟแซมก็มีความสุขจ้า ถัดมาอีกหม่องหนึ่ง แม่เขียวก็อยากโชว์กล้วยลาวเด้ เว้าถึงกล้วยนี่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ หน่วยแตกอุปุอิปิอยู่พี่น้อง ลาวบอกว่า พอดี อุ๋งอิ๋งมาทันรอบนี้ได้เอากล้วยไปกินเมืองระยองพร้อม เลาะชมสวนแล้วๆ มื้อนี้เฮาก็สิได้เมนูผัดข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนสิได้วัตถุดิบนั่น ก็รอรถสองเข่งมาก่อน นี่ล่ะค่ะ อุ๋งอิ๋งก็สิผัดข้าวแบบนี้เลย เมื่อกี้มั่งมีบอกว่าอยากกินขนมนำรถสองเข่ง รอกินทุกมื้อเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้า อุ๋งอิ๋งกำลังลงมือเฮ็ดข้าวผัดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ สีสันสวยงามปานใดพี่น้อง ใส่สำมะปิ ใส่รวมไปเลยจ้า ให้ผู้เฒ่ากิน เมนูนี้ถูกใจป๋าคมจ้า แล้วก็ยายเฒ่า ยายเฒ่าบ่ค่อยมีแข้วปานใด <laughs> ฮึๆ เบิ่งแหน่ล่ะตาคม กินเบิดสองถ้วยใหญ่ ปื๊ด พี่น้อง ลาวมักข้าวผัดแฮง เอาบัดนี้ป้อนกัน นี่ล่ะพี่น้อง ความสุขของลูกของหลานก็คือเห็นพ่อกับแม่มีความสุข กินอิ่มกินแซ่บจ้า กินไปสองถ้วยเต็มๆ เลยป๋าคม เทิงหนาวเทิงกิน ปากสั่นวอกๆ อยู่พี่น้อง ป๋าคมบอกว่า ลูกสาวเฮ็ดให้กินก็แซ่บละเนาะ กินหลายหลาย แล้วก็บ่แล้วเด้ บาดนี้ยังของหวาน เชฟแซมก็เลยสอนแม่เขียวว่า มาๆ ผมสิผ่าแตงโมให้เบิ่งว่าซั่นพี่น้อง ลาวบอกว่า ผมสิผ่าเป็นรูปหยังแม่เบิ่ง แถมแถมแถม เป็นรูปหัวใจ หยอกแม่เฒ่าเด้ นี่นี่นี่ ยกโป้ให้พร้อม นี่แหละพี่น้องความสุข ถึงสิบ่ร่ำรวยเงินทอง ถึงสิบ่บ้านใหญ่โตมโหฬาร แต่เฮาก็มีความสุขในรูปแบบของเฮานี่ล่ะจ้า